ครับ
ที่เราจะทำ75ล็อกอ่ะเอาไว้รอรับฝากผสมพ่อพันธุ์ตัวใหม่เราอ่ะ
ครับ
มันใช้งบประมาณยังไงเท่าไหร่สร้างยังไงพี่
งบประมาณเหรอแต่ที่ของผมใช้อ่ะมันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กใหญ่ เหล็กเส้นหนึ่งก็ตกน่าจะประมาณ150อ่ะตอนนี้
เหล็กอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
นี่นะนี่นะ
ใช่
ก็เท่ากับถ้าใครจะทำอ่ะมันก็งบประมาณผมว่า
1,500ล็อกนึงอ่ะ อยู่
1,500
รวมค่าแรงนะ1,500อยู่สบายสบายเพราะมันไม่ได้เชื่อมอะไรเยอะ
10ล็อกก็
15,000
15,000เพราะล็อกเฉยๆเนี่ยมัน15,000เองเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าทำแบบนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็ลงเรือนข้างนอกอีก
ใช่
ก็ตีซะเนี่ย5 4 คูณ 7เฉยๆเนี่ยผมว่า น่าจะมีมัน 4-5 หมื่น
อ่าใช่
ตีงบกลมๆไว้100,000คุณจะได้ล็อกผสมประมาณ15ล็อก
โอ้แสนน่าจะแพงไหมมั้ง
น่าจะไม่ถึงนะ
ไม่ถึงไม่ถึงแสนไม่ถึงอะ
นะครับลองดู สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะพาไปเที่ยวฟาร์มพีเอสอีกครั้งครับพีเอส วีรพงษ์ฟาร์มไก่ประดู่หางดำนะครับก็มีหลายคนสอบถามมานะครับในการทำล็อกผสมนะครับ ล็อกผสมของที่พีเอสทำนะครับในงบประมาณที่ประหยัดนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่า ล็อกผสมเนี่ยสร้างขนาดเท่าไหร่ ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็วิธีการทำยังไงเป็นแบบเคลื่อนย้ายได้นะครับแล้วก็โยกย้ายได้ถอดออกได้ประกอบได้นะครับ ก็สามารถทำเองได้ไม่ยากเดี๋ยวใครอยากทราบดูคลิปนี้ได้เลยครับ ครับมาถึงแล้วนะครับก็คุ้นเคยกันดีนะครับนี่ก็เป็นฟาร์มพีเอสนะครับนี่พีเอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พีเอสเดี๋ยวพอดีมันมีคอมเมนต์
ครับผม
เขาอยากจะรู้ว่าไอ้ล็อกผสมเนี่ย ที่ทำข้างบนอ่ะ
ครับ
ที่เราจะทำ75ล็อกอ่ะเอาไว้รอรับฝากผสมพ่อพันธุ์ตัวใหม่เราอ่ะ
ครับ
มันใช้งบประมาณยังไงเท่าไหร่สร้างยังไงพี่
งบประมาณเหรอแต่ที่ของผมใช้อ่ะมันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กใหญ่ เหล็กเส้นหนึ่งก็ตกน่าจะประมาณ150อ่ะตอนนี้
เหล็กอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
นี่นะนี่นะ
ใช่
เนี่ยนะฮะ
นิ้วคูณ นิ้วคูณ ครึ่งนิ้วอ่ะ
ใช้เหล็กนิ้วหมดเลย
ใช่นิ้วคูณครึ่ง
เส้นละ150อันนี้คือส่วนไหนมันเนี่ยพี่
อันนี้คือส่วนประตู
ประตู
ใช่ครับแผ่นข้างอยู่ข้างบน
อ๋อแผ่นข้างไปประกอบหมดแล้ว
ยังแผ่นข้างประกอบได้ไปล็อกนึงละเหลือคืนนี้จะประกอบคืนนี้
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าช่างกลางวันไม่ว่าง
คือเราเชื่อมประตูต่างหากก่อน
อ่าใช่แล้วก็เชื่อมฝาข้าง
ครับ
ก็คือที่เหลือก็ยกประกอบเลย
อ๋อเอาไปสวมใส่ได้เลยอ่ะ
อ่าใช่ครับไปประกอบ
แล้วก็ อย่างตะข่ายพวกนี้ก็เป็นตะข่ายพลาสติกธรรมดาเนาะ
นี่ธรรมดานะเหนียวนะ ถ้าไก่นี่สบายสบายเลยอยู่ในร่มไม่สบายนี่
อ๋อ อันนี้คือประตู
ไม้ชีสอันนี้เป็นช่องให้อาหาร
อ๋อแล้วก็เจาะน็อตยิงรีเวท
ยิงน็อตยิงน็อต
เหล็กนิ้วเส้นละ150มันทำได้กี่กรงพี่เส้นหนึ่ง
โอ้ กรงหนึ่งดิ
อันนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ต้องถามว่ากรงหนึ่งอ่ะใช้กี่เส้น
เออกรงหนึ่งใช้กี่เส้น
กรงหนึ่งถ้าเป็นล็อกเดี่ยวก็50เดี๋ยวหนึ่ง กรงหนึ่งก็น่าจะประมาณ5 เส้นอ่ะ ทั้งรวมทั้งประตูนะ
กรงหนึ่ง5 เส้น
5 เส้น
ก็ตกประมาณ กรงหนึ่งก็500 กว่าบาทเลย
ก็150 150คูณ5 15 5 75อ่ะตี800
อ๋อกรงละ 800
เฉพาะเหล็ก เฉพาะเหล็ก800 ครับ
เฉพาะเหล็ก 800
ตะข่ายนี่ไม่น่าจะเปลืองเพราะตะข่ายมันม้วนหนึ่งมัน700อ่ะมันมี30 เมตรอ่ะ
แล้วกรงหนึ่งใช้เยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่กรงหนึ่งน่า ไปนั้นเมตร50 3 เมตรประตูอีกประมาณ5 เมตรอ่ะกรงหนึ่งอ่ะ
ประมาณ5 เมตรนะครับอ๋อนี่
ใช่
แล้วเขาก็มาเชื่อมตัดอย่างนี้อันนี้แล้วนี่คือเหล็กอะไร
นี่เหล็ก ครับ นี่คือเหล็กแบนที่ยึดเนี่ย
อ๋อเหล็กแบนนะครับ ยึดประตูเหรอ
เอา ยึดไอ้แผ่นนะเนี่ย ยึดอะไรนะ ยึดตะข่าย
อ๋อนี่ไงอ๋อ
ยิงยึดตะข่าย
เหล็กแบนนี่เส้นเท่าไหร่พี่
50ตัวนะ
อ๋อเหล็กเส้น50ไม่แพงนี่
ไม่แพงไม่แพง6 เมตร
ก็เท่ากับ เหล็กที่เอามาทำกรงเนี่ยเท่ากับ200อันนี้เส้นหนึ่ง150ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
อันนี้50ก็เท่ากับซื้อ ถ้าสมมุติว่า มันก็ต้องใช้5 เส้นเหมือนกันไหม
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้จะน้อยกว่าเหล็กแบนประมาณ2 เส้นอ่ะต่อกรงต่อชุดหนึ่งอ่ะ
อ๋อ มันก็ไม่มีอะไรมีเมทัลชีต
ใช่ชีตเหล็ก
เหล็ก ตะข่าย
ตะข่าย
เหล็กแบน
ใช่แล้วก็น็อตยิง
น็อตยิง
แค่นี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวไปดูแบบสำเร็จหน่อย ครับ แล้วเป็นไงช่วงนี้ไก่ลูกไก่ส่งเขาได้หมดหรือยัง
โอ้ส่งอะไรพี่โทรมาบานเลย
<laughs>
เมื่อกี้ยังโทรมาอีกนะเป็นทหารอยู่พี่โลก
อ่า
อยากได้บอกพี่เดี๋ยวผมดูคิวให้
เขาอยากได้ไปเลี้ยงหรือว่ายังไงตอนนี้
เขาอยากได้ไปเลี้ยงไง
อ๋อคือแบบว่าเอาไปเลี้ยงแล้วจะขายเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่
แล้วไม่ เขาเข้าใจระบบการเลี้ยงหรือยัง
ถ้าเป็นทหารน่าจะได้อยู่นะเขาบอกเขาไปเลี้ยงในสวนเอาอะ
อ๋อแล้วก็ขายเนื้อเนาะ
ใช่ไข่เนื้อเป็นนี่มัน
ไอ้พวกนี้มันทนต่อโรคไหมพี่
ทนดิก็เป็นไก่พื้นเมืองทั่วไปเป็นแหล่งโปรตีนชนิดหนึ่งอ่ะ นี่ฮะนี่ก็เป็นแผ่นข้าง
อ๋อนี่แผ่นข้าง
ใช่แผ่นข้างที่ประกอบไว้
อ๋อนี่แผ่นข้างนะครับ นี่ก็ประกอบ อ๋อข้างซ้ายขวาเนาะ
ใช่ยาซ้ายขวา
แล้วข้างบนอ่ะ
ข้างบนเดี๋ยวเป็นเมชีตปูเลย
อ๋อเป็นชีตปู
ซับอันนี้อีกทีหนึ่งให้มันกันความร้อนอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้ก็ตัดแล้วก็เชื่อมเนาะ
ใช่ครับ หรือว่าเชื่อมง่ายๆแบบเคลื่อนย้ายได้อ่ะ
แล้วตอนประกอบยังไง
ก็มีเหล็กเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดู
มีเหล็กก็สั่งรอ
ตกล็อกหนึ่ง800 บาทแต่ว่าต้องมีโรงเรือนก่อนใช่ไหมพี่
ใช่
ต้องมีโรงเรือนอย่างนี้ก่อน อ๋อนี่ลูกไก่หนุ่มโอ้เยอะเหมือนกันนะ
ตรง
อ๋อนี่
นี่เราประกอบแล้ว
อัน
ทีนี้ก็จะประกอบ
นี้คือที่ประกอบแล้วนะครับ
นี่ประกอบแล้วแต่ยังไม่
วันนั้นเรามาดูมันเสร็จแค่แถวเดียว
เดียว ทีนี้ก็คือ
อันนี้คือที่ประกอบแล้ว
ใช่
อ๋อก็จะมีธรณีใช่ไหม
ใช่ธรณีก็คือเราเอาง่ายๆคือวิ่งเหล็ก วิ่งเหล็กแล้วก็ ตอนแรกอะผมจะทำแบบถอดประกอบได้คือจะใส่เหล็กฉากไงแต่ทีนี้ของเรา
ครับ
มันเป็นพื้นที่ของเรา เราก็เชื่อมแค่พออยู่
อ๋อนี่เชื่อมติดเลย
เชื่อมติดเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงฮะ
แน่นกึ๊บ
นี่ประกอบกันอย่างนี้คือเอาแผ่นข้างเมื่อกี้
ใช่ ง่าย
มาใส่สองข้าง
ใช่ นี่
คือ
มันก็จะอันนี้กันไง
สองกรงอ่ะใช้แผ่นข้างสามอัน
ถ้าสองกงอ่ะสามกงก็มันจะอันนี้ไปอันหนึ่ง ลดหลั่นไปทีละอันไงเพราะว่ามันอยู่ที่เราอ่ะแต่ถ้าเรากงเดียว มันก็จะใช้สองแผ่น
แต่ว่าก่อนอื่นนะต้องมีโรงอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าด้านหลังมันไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ด้านหลังไม่ต้องใช้แต่ถ้าด้านหลังใช้ก็จะหมดเหมือนประตูนี่อีกอันนึง
แต่ถ้า
ใช่ไหมก็เป็นทำเป็นเชื่อมมานี่ไป
นี่ฮะแล้วก็เปิดออกมาใส่บานพับ
ใช่ ใส่มันพับใช่
นี่นะฮะบานพับก็บานพับมันเล็ก
เพราะว่าประตูเราไม่หนักสบาย
นี่ แล้วก็
สบายมาก เดี๋ยวก็จะมีเดินระบบน้ำ
อันนี้มันยาวเท่าไหร่พี่
เมตร50
ยาว1.50 เมตรกว้าง90ก็กว้างตีสักเมตรหนึ่ง
ใช่
นี่นะฮะ ประมาณนี้กรงถ้าอย่างเงี้ย อันเนี้ยสองด้าน
ครับ
ประตูหนึ่งอัน
ครับ
รวม มีทั้งชีทเนี่ย มันอยู่ประมาณ800ใช่ไหมคำนวณต้น
ยังไม่รวมเมนชีตอีก
ไม่รวมใช่ไหม
เมนชีตใช่ เมนชีตก็อีกประมาณหนึ่งหนึ่งสองสามอีก4 เมตร เมตรละ80 บาท300ก็น่าจะอยู่ประมาณ1,200อ่ะล็อกหนึ่งอ่ะ
ล็อกหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่1,200
แต่ว่ามันก็ต้องล็อกที่สองเนี่ยก็ต้องถูกไปเพราะว่า
ล็อกของใช่มันประหยัดข้างไว้หนึ่ง
ใช้ ผนังข้างไปอีก
ใช่
หนึ่ง
ใช่
ถ้ารวมแผ่นหลังก็เกิน1,200เลย
ใช่ถ้าเราไม่มีอ่ะถ้าเราไม่มี ถ้ารวมแผ่นหลังก็ตีไปอีกอ่ะ1,500อยู่ต่อล็อกอ่ะ
อันเนี้ยคือหลังคาเนี่ย คือจะใส่มีเครื่องชีตปิด
เอาเมนชีตปิดเลย เพราะว่ามันจะช่วยซับความร้อนให้เพราะว่ามันมีหลังคาเสร็จละ
อ๋อ ครับ
มีชีตตอนแรกว่าจะใส่ตะข่าย ใส่ตะข่ายก็บอกว่ามันก็ได้ไม่ได้มีอะไรมันช้าเราไงก็เอาเมนชีตปูเลย ปูสองแผ่น
ครับ
ปูยาวเลย
อ๋อเมนชีตแผ่นยาวปูเลย
ใช่ปูยาวปูเลยง่ายหน่อย อยู่ข้างนอกก็ได้อยู่ตากแดดอยู่ข้างนอกก็ได้ถ้าพูดถึงก็ใส่หลังคาถ้าอยู่ข้างนอกก็ใส่หลังคานี่หน่อย
ยาวหน่อย
ยาวหน่อยให้มันมีชายมันออกชายมัน
แต่มันก็สูงอยู่นะสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงดิสูงไม่70ครับสบายสบายเดินเข้าได้
อ๋อนี่สูงเมตร 70เดินเข้าไม่ติดหัวเลยเว้ย
เดินเข้าไม่ติดก็คือก้มหน่อยเพราะว่าสบายสบาย
นี่ก็อยู่ได้ครับสำหรับไก่หนึ่งตัวนะ
ใช่หนึ่งตัว
แล้วก็ลูกไก่อนุบาล
ลูกไก่ใช่อนุบาลอยู่นี่
แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีการเจาะนะฮะเจาะให้อาหารนะครับ
ใช่เราจะให้อาหารข้างนอก
อ๋อเอาถ้วย
นี่ครับนี่เอาถ้วยมาใส่
อ๋อเอาอย่างนี้
นี่จะเป็นถ้วย มาใส่ให้ข้างนอก ก็คือเราไม่ต้องเดินเข้าไปอันนี้มัน
แต่น้ำนี่ใช้เป็นระบบน้ำหยดเหรอ
น้ำเป็นหัวจิก
หัวจิก
เดี๋ยวอันนี้ให้เดี๋ยวต่อ
เท่ากับถ้าใครที่มีโรงอยู่แล้วนะครับโรงอย่างเงี้ยฮะ ใครที่มีโรงอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ จะประหยัดไปอีกด้านหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ ถ้าไม่มีโรงอยากไปทำ outdoor กลางแจ้งเนี่ย
ก็หมดเฉพาะใส่หลังคาก็ได้ละ มันก็อยู่ได้ละ
อันนี้ประตูเนี่ยก็ต้องทำสองด้าน
ใช่ นี่ยังไม่ได้ยิง
ยังไม่ได้ยิงแผ่นเรียบ
ยัง ไม่ได้ยิงคาบ อันนี้ยิงละ
อันนี้ประตูเนี่ยก็ต้องมีสองด้านเพื่อปิดหลังนะครับประกอบเป็น4ส่วนนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ยึดกันส่วนแผ่น้
ถาไม่คิดอะไรมากใส่เหล็กฉากก็ได้ ยิงเหล็กฉากแล้วก็ยิงน็อตล็อกเลย มันอยู่อยู่ละ
นี่ก็เอาไปทำข้างนอกก็ได้ย้ายออก
ได้ใช่
ถ้าเราจะใช้โรงเรือนก็ย้ายไปไว้ข้างนอกเอาดออย่างนี้ก็ได้
อ่า ใช่ครับ
หรือใครขึ้นโรงเรือนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างพี่เอสจะขึ้นโรงเรือนไว้เนี่ย แล้วก็มุงหลังคาแล้วก็ยกไอ้พวกนี้เข้าไปไว้
บายได้ถูกต้อง
ก็เลยล็อกผสม
ใช่นี่ก็นี่คืนนี้ก็จะทำล็อกนี้
อันนี้ประมาณกี่ล็อกพี่
75เนี่ย15ล็อกครับห้องหนึ่ง
เอาห้องหนึ่ง15ล็อกพื้นที่เท่าไหร่พี่ตรงเนี้ยถ้าจะเอามินิมอล
15ล็อก พื้นที่ตรงนี้มัน4 คูณ 7อ่ะ4 เมตร
4 คูณ 7 เมตร
ใช่ได้15ล็อก
กว้าง4ยาว7
เจ็ดใช่
ได้15ล็อก
15ล็อก
นี่นะฮะกว้าง4ยาว7ได้15ล็อกก็ได้15ล็อกประมาณนี้ก็ได้เป็นฟาร์ม
ฝั่งนี้ได้8ฝั่งนี้ได้7เพราะมันจะติดประตู
ย่อมๆนะ
ใช่พูดถึงนะไม่คิดอะไรมากก็ไก่ตัวหนึ่งสบายสบาย
คือล้อม
เราล้อมเรียบร้อย
เรียบร้อย
ข้างๆจะมีตะข่ายกันแล้ว
นี่อันนี้คือด้านริมด้านสุดอันนี้เขากำลัง
ใช่นี่ก็มีตะข่าย
เดิน
ตะข่ายนี่กันหมาช่วยได้สบายมาก
คือเอาเป็นว่าล็อก2ชั้นดีกว่า
ใช่ล็อกสองชั้น
ล็อก2ชั้น ก็เท่ากับถ้าใครจะทำอ่ะมันก็งบประมาณผมว่า
1,500ล็อกนึงอ่ะ อยู่
1,500
รวมค่าแรงนะ1,500อยู่สบายสบายเพราะมันไม่ได้เชื่อมอะไรเยอะ
10ล็อกก็
15,000
15,000ค่าโรงเรือนอีกโรงเรือนนี่ก็ตีประมาณสัก เท่าไหร่ได้เนี่ย
โรงเรือนเหรอถ้าอันนี้ ถ้ารวม
4 คูณ 7เนี่ย
4 คูณ 7ตอนนี้ไม่รู้อ่ะพี่ว่าเหล็กราคามันขึ้นอ่ะ
ครับ
เหล็กราคาแพงเหลือเกิน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ไม่แพง
ใช่ใช่เนี่ยเมื่อก่อนผมทำเนี่ยสามล็อกเนี่ย ตีละสามล็อกหมดไปอยู่ 80,000มั้ง
ก็เท่ากับถ้า
รวมค่าแรงนะ
จะสร้างล็อกประมาณ15ล็อก20ล็อกเนี่ย
ใช่
ก็ต้นทุนก็ไม่น่าจะเกิน100,000
อ่าใช่
อยู่ไหม
อยู่ก็เนี่ยตอนเนี้ยผมจะทำตรงนี้อีกล็อกหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ตรงเนี้ย คือเดี๋ยวปรับลง น่าจะมีนี่อีกลง
เพราะว่าล็อกเฉยๆเนี่ยมัน15,000เองเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าทำแบบนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็ลงเรือนข้างนอกอีก
ใช่
ก็ตีสักเนี่ย5 4 คูณ 7เฉยๆเนี่ยผมว่า น่าจะมีมัน 4-5 หมื่น
อ่าใช่
ตีงบกลมๆไว้100,000คุณจะได้ล็อกผสมประมาณ15ล็อก
โอ้แสนน่าจะแพงไหมมั้ง
น่าจะไม่ถึงนะ
ไม่ถึงไม่ถึงแสนไม่ถึง
นะครับลองดู นะนี่ก็เป็นอีกแบบล็อกผสมหนึ่งสำหรับนี่มันจะเป็นอย่างนี้4 คูณ 7อ่ะนี่
อ่าใช่ มีลงหยด
โอ้มันต้องเทปูนอีกนี่หว่าถ้าคนไม่เทก็ได้
มันอยู่ในนั้นอยู่แล้วถ้าคนไม่จะปล่อยให้มันอยู่ก็ไม่ต้องนี่
อ๋อนี่ถ้าปล่อยอยู่ดินก็ได้แต่นี่มันเทปูนไปแล้วนะครับ
ใช่ มันเทอยู่แล้วครับใช่ มันสะดวกกับการทำความสะอาด
นี่ ถ้าใครอยากได้30ล็อกก็
สองห้อง
ทำ2ห้อง
ใช่
ล็อกประตูข้างนอกกันหมากัน
อ่ากันอยู่แล้วสองล็อก กันสองชั้น
เข้าท่าดีเว้ย งบประมาณสัก200,000อยู่30ล็อกเนี่ย
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเหรอ
ถ้า300,000นี่โยนมาให้ผมเนี่ยเดี๋ยวไปทำให้
ถ้า 2-3 แสนนี่โยนมาแล้วเหมาทำให้นะฮะ
เออ ใช่แล้วหมอทำให้ไปประกอบให้เลย
30ล็อกอย่างนี้นะ
อ่า
ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาปรึกษาได้
150,000น่าจะอยู่ครับสองล็อก
สองล็อกอยู่ใช่ไหมเฉพาะโครงอ่ะ
อยู่ อยู่ดิถ้ารวมดิ
ไม่รวมเทพื้น
รวมเทพื้นได้อยู่ถ้าเทพื้นเราไม่ได้เทหนาคือเราเอาไว้เวลาทำความสะอาดอ่ะ
เหรอ พื้นกับไม่พื้นเนี่ยมันต่างกันยังไง
ผมว่า พื้นมีพื้นอ่ะดีกว่าเพราะว่าเวลาแม่ไก่สมมติว่ามันเราออกเสร็จอะเราสามารถทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้ แต่ถ้าในดินอ่ะหลังคาเราไม่ได้เปิดไง แสงแดดมันก็ฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว มันสะสมอยู่ในพื้นดิน
อ๋อ อ๋อ
เวลานอนไก่ก็จะเย็นด้วยถ้าเราไม่ทำคอนให้มันแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยมันมีแกบ
อืม
ขี้มันไปคุกมันก็เป็นเหมือนความร้อนอ่ะ
อืม
มันก็ช่วยให้
ตีฝุ่นได้
อ่าใช่มันตีได้
อ๋อคือไม่ชื้นไม่แฉะนั่นแหละนอกจากขี้มัน
ใช่มันไม่ใช่ใช่แต่ถ้ามันมีแกบมันไม่แฉะอยู่แล้วเพราะว่ามันเขี่ยมันอันนี้เนี่ยก็เหมือนเนี่ย ก็เหมือนที่แม่ไก่อยู่มันก็จะเป็นนี่ก็เป็นแกบเหมือนกัน
เออเออเออ เออ น้ำก็เป็นระบบน้ำหยดไม่ได้
ใช่
อะไร เราคอยดู ก็ใส่หม้อถังรวมก็ผสมยาได้ง่าย
ใช่มีถังรวมหัว
อืม
ตอนแรกว่าจะทำถังรวมเก็บไว้ตรงนี้มันจะขวางมันขวางตอนเปิดประตูไงก็เลยต้องใช้เป็นถังใหญ่
อืม เออ เวลาถ่ายยุงถ่ายยาก็ผสมในน้ำ
ใช่ ผสมน้ำได้เลย
ยากันวันกันหวัดก็ผสมในน้ำนะครับ
ใช่
นี่ก็งบประมาณก็คือสำหรับคนที่จะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นล็อกไก่เนื้อไหมไม่ใช่อันนี้เป็นล็อกไก่ชนนะ
ใช่ล็อกไฟชนเนี่ย
อันนี้เป็นสำหรับไก่ชนนะครับถ้าไก่เนื้อก็เดี๋ยวเอาไว้
ขึ้นกรง
EP หน้า
ใช่
ถ้า คนดูคลิปนี้เยอะก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
อ่า
สำหรับพี่น้องชาวไก่ชนนะครับที่ใครอยากจะทำไอ้อย่างนี้มันทนจริงไหมเนี่ยพี่
เขาก็ทนเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยผมเลี้ยงก็พี่มันก็ดีดูลงบีบดูดิมันไอ้นี่ไหมล่ะ
มันเรียกอะไรมันเรียกอะไรนะ
มันตะข่าย PVC อ่ะพี่ก็ลองบีบดูดิเหนียวไหมล่ะ
ว่ะถ้าไม่โดนแดดไม่เป็นไรเนาะ
เออถึงโดนแดดก็อยู่ได้นี่สมัยผมเลี้ยงมาโรงเนี่ยน่าจะประมาณ5 ปีแล้วอะแค่ตะข่ายเนี่ย ก็พี่ก็ดูดิ
เบาด้วยนะ
เบาด้วยใช่
เว้ย
นอกจากจะโดนห้ามโดนไฟอย่างเดียวแหละถ้าโดนไฟแล้ววูบมันอะดีกว่าตะข่ายพลาสติกเออดีกว่าตะข่ายเหล็กเยอะถ้าตะข่ายเหล็กอ่ะมันจะเป็นสนิม ตะข่ายเหล็กเป็นตะข่ายลวดนะไม่เป็นสนิมแต่เนี่ยไม่เป็น ก็ดูล็อกก็ไม่ได้ล็อกอะไรก็ เทปพันท้ายล็อกธรรมดา
เคเบิลไทล็อก ทำง่ายด้วยเนาะ
ง่ายด้วยครับเราประกอบ
จะแพงแต่เนี่ย
ใช่ใช่
แพงเนี่ย
แกับเหล็กนี่แหละ
แพงกับเหล็ก
ก็ดูฝั่งเนี้ยมันโดนแดดมันก็ไม่ได้ผุไม่ได้อะไรนะ
อ๋อนี่แดดยิงตอนบ่ายเนาะตรงนี้
เนี่ยใช่ก็ดูดิพี่ก็ลองบีบไปดิไม่มีนี่แข็งปึ๊ก
อายุใช้งานประมาณ10 ปีได้นะเพราะว่าตัวนี้มัน5
โล 10 ปีสบายสบาย
ปีแล้วนะ นี่ก็เสร็จมาห้องหนึ่งแล้วนะครับ
คืนนี้น่าจะเสร็จอีกห้องหนึ่ง
15 ล็อกอ๋อแต่ทำงานกลางคืนนะครับ
กลางคืนเพราะว่าช่างติดงานประจำอันนี้คือทำมารอประกอบอย่างเดียว
เอามาวางแล้วก็รอประกอบ
ใช่
ปูเหล็กแล้วก็เชื่อมติดอ๋อ
เรื่องใช่
โอเคไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมมาถ่ายพี่เอสให้เพราะเดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ก็พามาดูแบบล็อกผสมเสร็จไปละ ก็เดี๋ยว ต่อไปใครสงสัยเรื่องขบวนการไก่เนื้อเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห
ใช่โอ้โห
มันรายได้จริงไหมอะไรจริงไหมเนี่ย
รับสายไม่อันนี้เลยโอ้โห
แต่มันก็ต้องบอกว่าต้องศึกษาให้ดี
ใช่ต้องศึกษาครับเพราะว่าอย่างของผมอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาคือตลาดผมมันมีแล้วมันเดินไปได้สบายสบายแล้ว คือเราเป็นต้นน้ำด้วยไงต้นน้ำถ้าเรามีกลางน้ำปลายน้ำเงี้ยยังไงมันก็เดินได้ คนบางคนโทรมาถามว่ามีตลาดเปล่า มันก็ต้องหา มันไม่มีใครหยิบยื่นมาให้หรอก
แต่ละจังหวัดมันก็ต้องหากันเอง
ใช่มันก็ต้องหากันเองถ้าคุณหาได้อะทีนี้คุณก็สบายเลย มันก็จะกินยาวใช่ปะล่ะ
ขบวนการผลิตคุณมาปรึกษาผมนี่
ใช่
ง่าย
ได้หมดกระบวนการผลิตการอนุบาล โปรแกรมวัคซีนเราจัดให้หมดได้หมด
มาศึกษาดูงานที่ฟาร์มได้ไหม
มาศึกษาก็แจ้งล่วงหน้าพี่
แต่เดี๋ยวให้เสร็จนี่ก่อนเดี๋ยวเปิด
ใช่ใช่
ทีเดียวเลยทั้งไก่เนื้อไก่ชนเลย
อ่า ใช่ครับ
มาทีเดียวเลยนะครับก็ อ่ะ ก็คงเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าถ้าอยากรู้ล็อกผสมไก่เนื้อ ก็คอมเมนต์ไว้แล้วก็ถ้ายอดดีๆก็เดี๋ยวพามาถ่ายอีกแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ล็อกไก่ชน นะครับ
เนี่ยเหล็กมารอพร้อม
นี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาเปิดตัวให้ดูอีกทีว่าจะผสมอะไรนะครับ
อ่า
พ่อพันธุ์ตัวไหนนะครับรับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ